สวัสดีพี่น้อง FC สุขุทุกคน ผู้ ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้อง ลุงป้าอาวอานาเบา พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนผู้ติดตาม วันนี้ ได้เวลาสิไป ลาวสามัคคีแล้วพี่น้อง แต่เบิ่ง หน้าปกก่อนพี่น้องเอาหน้าปกก่อน ถ่ายวิวหน้าปกก่อนติดหน้าปกไว้ก่อน ถ้าติดปกก็บ่เป็นตะเบิงนะพี่น้องเนาะ คันปล่อยเลยก็มีตั้งแต่ นั่นก็บ่เป็นตะเบิง ต้องมีปกให้พี่น้องเห็นเนาะ ปกงามๆเขาปกสวยๆซะกัน เบิ่งวิวเบิ่งหยังซะกัน พุ่น ลูกหลานมาตักเขาก็เก็บเขาก็เก็บ แล้วฟ้าก็ครึ้มอยู่พี่น้องเอ้ยฝนเป็นตะตก พวกตักเขาก็ย่านฝนตกค่ำ เที่ยวเก็บเที่ยวปิดเที่ยว อันนี้ก็เที่ยวขึ้นแล้วนี่มัดใส่ ถุงใส่ไทยไว้แล้วนี่ใส่รถใส่ก้นรถไถไปแล้ว เขาเจ้าเขาเจ้าว่าท่านแม่นเขาใหญ่เขาใหญ่กำลังเกี่ยวเต็มทงอยู่นี่บึนบึนอยู่เสียง อยู่ตามทงนี่ละ อยู่เขาเจ้าอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ นี่กำลัง ปีนเขาตักเขาอยู่ฟ้าครึ้มพ่อฟ้า ผู้ย่านกระย่านอยู่ดิ ย่านเขาเปียกอีกนะผู้ลางคนก็ว่าบ่เปียกดอกยามมื้อแลงก็มาถอนไว้ ปกไว้ เอาพี่น้องมานี่ ไปเบิ่ง ลาวสามัคคีกันนะพี่น้อง พี่น้องมานี่มาติดตามลาวสามัคคีต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ก็ได้สี่โลอยู่พี่น้อง พอได้ค่ากับข้าวกันอยู่ดอกตีเนาะ ได้ค่ากับข้าวกันอยู่ดอกได้สี่โลแต่ว่าหัง สี่โลเขาสามน้อยได้สี่โล สองน้อยหนึ่งโลพี่น้อง บ่เขาเลี้ยงน้อยกันเลยเนาะไอ้บ่แม่นน้อยพี่น้องลาวสามัคคี บ่เขาเลี้ยงกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อาสิเขาเลี้ยงกันมาเบิ่งลาวสามัคคีกันพี่น้อง บ่แม่นน้อยเว้าผิดเว้าผิด วันที่5เมื่อวานนี่พฤศจิกา2567กะ สามัคคีกะ วิ่งเด่นเจ็ดล่องหาเขาเก็ดอยู่พี่น้องในเจ็ดสอง บ่ท่านมีแตกได้อพี่น้องเด้อมีแต่ จอกับบ่ท่านได้ ลาวอาเซียน วิ่งเด่นหาล่องซีคู่วิ่ง เขาตัวซ้ำล่องพี่น้องได้84ได้หลุด84ลาว VIP เด่น1ร่อง6เขาตัวสำรองอีกพี่น้องแต่ว่าได้2เขามาสองเด้งพอดี6ได้86กับ46พี่น้อง นี่ละปูทั้งว่าครูวิ่งนี่คือครูเก่งพี่น้องเอ้ยอย่าตัดตัวตัวหนึ่งถิ่มขันปูตัวเด่นกะ เป็นน้ำใจมักนะน่าพี่น้องแต่ว่าครูนี่นี่มาแท้ขันมานำกันเลย ลุดยากพี่น้องขันคือครูเก่งเนาะ เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่6พี่น้อง ของวันที่6มาแล้ว อีกจักหน่อยก็ได้เบิ่ง ฮานอย 2 ทุ่มครึ่งพร้อมกันนี่ก็ได้เบิ่ง ลาวพัฒนานำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ หลายอย่างพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งสองอย่างลาวพัฒนากับลาวสามัคคีนี่ อยู่ประเทศลาวคือกันแต่แห่งออกมือเดียวกันเวลาเดียวกัน ลาวสามัคคีจับคู่พี่น้อง บ่ลายใหญ่ห่าง72 43 67 วิ่ง วิ่ง 6 7วิ่ง วิ่ง6 7กลม6 7ร่อง43ร่อง72ผู้วิ่งเด่น6ร่อง7ลาวอาเซียน จับคู่ 90 90 67 95 วิ่ง 6 7วิ่ง วิ่ง6กับ7กลม6กับ7ร่อง9กับ0ร่อง9กับ5คู่วิ่ง เด่น6ร่อง7แล้ว VIP แม่นบ่ แม่นนะ VIP ลาว VIP จับคู่90 67 56วิ่ง56 56วิ่ง กลม56ร่อง67ร่อง90คู่วิ่งเด่น6ร่อง5 ลาวสามัคคี ที่ VIP จับคู่ 39 78 78 34 วิ่ง วิ่ง 78 78 วิ่งกลม 78 ร่อง 39 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 8 ร่อง 7 ไกลพอดบ่พี่น้องไกลพอดเนาะ ลาวสตาร์ โอ้ยว่าท่านได้ขีดเส้นอยู่เขียนนะ ว่าได้ขันท่านได้ขันอยู่พี่น้องเขียนก่อนใจห่อนเนาะ นี่ ผิดสีแล้วบัดนี้ เอารถ ยังดอกมันหลง เป็นสองสีก็ได้ ลาวสตาร์ ตา VIP จับคู่ 25 28 28 23 วิ่ง 28 วิ่ง 28 วิ่ง กลม 28 รอง 25 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 2 กลุ่ม กลุ่ม 93 4 9 8 2 2 3 8 ไป แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง หาค่ากับข้าวกันเนาะพี่น้อง เอาเกินค่ากับข้าวพุ้นละ เอาเทื่อละหน่อยแล้วเอาเทื่อละหลายๆนะพี่น้องเอ้ย โชคเอามัน อย่าเอาหน่อยเด้อ โชคมัน ลาวสามัคคีวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 จับคู่ 72 43 67 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 72 รอง 43 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาวอาเซียน อาเซียนก็เขียนบ่ครบพี่น้องเอ้ย อาเซียซื่อๆ เขียนใหม่ ลาวอาเซียน จับคู่ 90 67 95 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 90 รอง 95 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 7 ลาว VIP 90 67 56 วิ่ง 56 กลม 56 รอง 90 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 5 ลาวสามัคคี VIP 39 78 34 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 39 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 ลาวสตาร์ VIP 25 28 23 วิ่ง 28 กลม 28 รอง 25 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 2 พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ มาเบิ่งหลายๆ พี่น้อง พอให้ผู้มียอดไลค์นำเพิ่นแหน่ หลายๆ นำเพิ่นแหน่ พอได้ค่ากำลังแขน กำลังหัวคิดเนี่ย พอได้ยอดเงินยอดทองนำ ได้ยอดสูงๆ ได้เปิดสร้างรายได้นำเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ใดพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ให้โชคดีโชคดีเด้อ เงินนองทองไหล เงินไหลนองทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้อง พ้อกันใหม่ชุดลาวสามัคคีนี่ก็มื้ออื่นพุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี